พาราสองห้าศูนย์ เป็นผ้าทอมือ เป็นมัดหมี่ เป็นมัดหมี่ทอมือปูกาวให้เรียบร้อยจบเจ ยาวหนึ่งหลากว้างสองหลา สีสวยสีงาม สีสวยสีงาม ตัดเสื้อตัดกางเกงตัดกระโปรงได้ปูกาวให้เรียบร้อย ไม่ยืดไม่ย้วยไม่ระคายเคือง ผ้าสวยๆผ้างามๆผ้าทอมือ ทอแน่นทอหนาทอละเอียดเป็นของฝากของขวัญได้ เป็นผ้าปูโต๊ะผ้าโชว์ผ้าม่านได้ ผ้าสวยๆผ้างามๆพาราสองห้าศูนย์
มาวันนี้
ยาวหนึ่งหลากว้างสองหลา ตัดเสื้อตัดกางเกงตัดกระโปรง พารา
ยึดมั่นสัญญ
ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำตาลทอง สีน้ำตาลทองเป็น